สวัสดีครับผู้จัดการเล็กอีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกานะครับวันนี้ผู้จัดการเล็กอยู่ที่อาณาจักร MU-X ของผู้จัดการเล็กนะครับที่คลองสี่ลำลูกกาอีซูซุสยามซิตี้นะครับวันนี้ผู้จัดการเล็กมารีวิวรถก่อนส่งมอบนะครับลูกค้านะครับชื่อคุณสิริวัลแซ่ตั้งเป็นสาวสวยนะครับ เอฟ ซี จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับกำลังเดินทางมารับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น MU-X ACTIVE สีขาวมุกโดโลไมต์ แต่ดูตอนนี้แทบจะจำไม่ได้เลยว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับพี่กาเล็กทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ฝาคาร์บอนมอนซ่า เอฟ วัน นะครับ ดูเลยนะครับ ทรง M เลยนะครับ ลายยอดนิยมนะครับ โดดเด่นสะดุดตามาแต่ไกลเลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ถูกหลักอากาศพลศาสตร์นะครับต่อมานะครับอย่างที่สองนะครับ คันนี้นะครับอ่าเรามีการใส่คิ้วล้อสีดำด้านนะครับ ของนักกมลการยาง ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับเข้ารูปดี ตามมาด้วยนะครับยางนะครับ อ่า เอ ดี ศูนย์ แปด นะครับโยโกฮาม่า และล้อนะครับ ที อี สามสิบเจ็ด หยอดแดงก้านยกนะครับงานโปรแม็กสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เทียบแท้ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ดูซุ้มข้างในครับ คันนี้นะครับเติมด้วยช่วงล่างนะครับ Pro Fender นะครับ ข้างหน้าเป็น Queen Series นะครับ ปรับได้สิบหกระดับนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น Piggyback นะครับ ปรับได้แปดระดับนะครับพร้อมสปริงโหลดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับด้านท้ายนะครับ มาชมเลยนะครับ มีกระบอก sub tank ด้วยนะครับ พร้อมสปริงโหลด เดี๋ยวเรามาดูภายนอกต่อเลยนะครับคันนี้เนี่ยเดิม กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับ เราเติมแต่งนะครับ ด้วยความสวยงามเหมือนตัวท็อปเลยก็คือตัวนี้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ อ่า คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ลามิน่าเซรามิกนะครับข้างหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยงามนะครับแล้วก็กันแดดได้ดีเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยครับ คันนี้นะครับ เบาะเดิมโรงงานเป็นเบาะผ้านะครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับ request มาเลยครับเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะครับ และสังเกตดูนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับของเดิมเนี่ยเป็น ซี ดี หนึ่งดินนะครับตอนนี้เรา ใส่จอ Android นะครับพร้อมกล้องส่องมองหลังนะครับขณะถอยจอดนะครับและที่สำคัญนะครับ ที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เลยครับ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วย คันนี้นะครับจำแทบไม่ได้เลยนะครับว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับทุกๆท่านที่สนใจนะครับอยากได้ของแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่ Facebook Isuzu สยามซิตี้ลำลูกกาคลองสี่นะครับเรามีที่ปรึกษาการขายนะครับคอยให้คำแนะนำคอยให้โปรโมชั่นนะครับไม่ว่าท่านจะแต่งสไตล์นี้หรือสไตล์ไหนนะครับอยากได้อะไรไม่เคยขัด Isuzu สยามซิตี้ลำลูกกาจัดให้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ